ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ และในตอนนี้นะฮะทางวง CGM48 นะฮะก็มีอายุครบรอบ 2 ปีกันแล้วนะครับผม เนื่องในโอกาสครบรอบ 2 ปีแบบนี้นะฮะในคลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับกันนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอ 10 อันดับนะครับ member ใน CGM48 นะฮะที่มีผู้ติดตามใน Facebook มากที่สุดนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายปี 2021 กันแล้วนะครับ อันดับต่างๆของสมาชิกแต่ละคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะจากวันแรกที่น้องๆแต่ละคนนะฮะได้มีเพจของตัวเองนะฮะสำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับเราจะดูในส่วนของผู้ติดตามอย่างเดียวนะฮะเนื่องจากว่าเพจ Facebook ในปัจจุบันนะครับถ้าเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะฮะเราจะใช้เป็นระบบผู้ติดตามแล้วนะฮะไม่ใช่ระบบการกดไลค์แล้วนะฮะแต่ว่าอาจจะมี member บางคนที่อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพจในเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันเก่าหรือเวอร์ชันใหม่นะฮะสิ่งที่เหมือนกันก็คือจะมีบอกจำนวนผู้ติดตามนะฮะก็บอกเลยว่า 10 อันดับที่ผมนำมานี่ยอดผู้ติดตามนี่ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับสูสีกันมากๆเราจะมาดูกันว่า 10 อันดับ member ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดจะมีใครกันบ้างจะตรงใจคุณผู้ชมหรือไม่นะฮะไปรับชมกันเลยนะครับอันดับที่ 10 นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้อง Angel นะครับที่มียอดผู้ติดตามใน Facebook นะฮะ 82,000 กว่าคนแล้วนะครับสำหรับน้อง Angel นี่ก็ถือว่าติดเซมต่อเนื่องนะฮะก็ไม่ได้หลุดเซมแต่อย่างใดนะครับทั้ง 3 ซิงเกิลแล้วก็อัลบั้มล่าสุดก็มีน้อง Angel อยู่ในชื่อนั้นด้วยนะฮะก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับน้อง Angel ของเราแล้วก็ไปกันต่อกับอันดับที่ 9 นะครับแหมก็มาติดๆกันเลยนะฮะมี Angel แล้วก็ต้องมีน้อง Fortune นั่นเองนะฮะมาติดๆกันเลยนะฮะกับผู้ติดตาม 97,000 กว่าคนแล้วนะครับสำหรับน้อง Fortune นะครับก็มีผลงานล่าสุดที่เราก็รู้ๆกันอยู่นะฮะจาก unit Indie Camp นะครับก็คือเพลงคงทำได้แค่รอนะฮะก็เป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันนะกับ member 6 คนนะครับทั้ง BNK48 และ CGM48 การติด senbatsu นะครับก็ถือว่าติดอย่างต่อเนื่องนะฮะเพลงหลักก็ติดหมดเลยนะฮะอัลบั้มล่าสุดด้วยนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสนะฮะมีผลงานเพลงกับทาง BNK48 นะฮะจากงาน General Election นะครับในซิงเกิลที่ 9 นั่นเองกับผลงานเพลง Wink 3 ครั้งนะครับแล้วก็เป็นเซนเตอร์เพลงรองนะครับ Chain of Love ด้วยนะฮะก็ถือว่าน้องฟอร์จูนนี่ผลงานมากเลยทีเดียวนะฮะมากความสามารถจริงๆไปกันต่อกับอันดับที่ 8 นะครับแม่น้องคนนี้ก็เป็นที่รู้ๆกันดีนะฮะแฟนคลับทุกคนต้องรู้จักเป็นอย่างดีน้องสิตานั่นเองนะครับคว้าอันดับ 8 ไปนะฮะกับยอดผู้ติดตามนะครับกว่า 106,000 คนนะครับตอนนี้น้องสิตานะครับก็เปิดประเดิมผลงานกับการเป็นเซนเตอร์นะครับซิงเกิลเชียงใหม่ 106 แล้วก็เป็นเซนเตอร์ต่อเนื่องในซิงเกิลที่ 2 คู่กับน้องคานิงนะฮะ Melon Juice นั่นเอง แล้วก็ติด senbatsu ต่อเนื่องนะครับ มาจนถึงอัลบั้มที่ 1 ของวงด้วยนะฮะ มีโอกาสได้มาติด senbatsu ในงาน General Election นะครับ กับผลงานเพลงดิ้ง3ครั้งนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือว่าน้องได้รับเลือกนะฮะเป็นตัวแทนไปร่วมงานขาวแดงหรือว่างาน NHK Kohaku นั่นเองนะครับ เป็นงานครั้งที่ 70 ซึ่งจัดเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2019 นั่นเองก็ไปคู่กับน้องโมบายนะฮะในตอนนั้นก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับน้องนะฮะ แล้วก็มากันที่อันดับที่ 7 นะครับ บอกเลยว่ายอดผู้ติดตามนี่สูสีมากๆนะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องปริมะนะครับที่คว้าอันดับที่ 7 ไปนะฮะ กับยอดผู้ติดตามก็ 106,000 กว่าคนเช่นเดียวกันนะฮะ ด้วยความสูสีนี้นะครับ เราจะต้องดูผู้ติดตามในหลักร้อยนะฮะ ก็จะเฉือนกันนิดเดียวเองนะครับ จริงๆก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ชนะน้องสิตามานิดเดียวนะฮะสำหรับน้องปริมานะครับ ก็ติด senbatsu เชียงใหม่ 106 นะครับ พร้อมกับเป็นเซนเตอร์เพลงรองนะฮะโอเนไกวาเลนไทน์นั่นเอง และก็ติด senbatsu Melon Juice นะครับ แต่ก็หลุดในซิงเกิลมาลีนั่นเองนะฮะ แล้วก็ได้รับโอกาสนะครับติด senbatsu เพิ่มเติมนะครับจากงาน Janken Tournament นะฮะ Warota People นั่นเองนะครับ น้องก็ชนะจากการเป่ายิงฉุบมาก็ได้รับโอกาสนี้ด้วยนะฮะ และเธอก็กลับมาอีกครั้งในอัลบั้มที่ 1 AN Pressure นั่นเองนะครับผมก็เป็น member อีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองมากเลยทีเดียวนะตอนนี้นะฮะไปกันที่อันดับที่ 6 นะครับแหมนะผู้ติดตามก็สูงมากๆ แล้วก็มาแรงอย่างต่อเนื่องจริงๆนะฮะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ น้องนีนี่นั่นเองนะฮะคว้าอันดับที่ 6 ไปนะฮะกับยอดผู้ติดตาม 108,000 กว่าคนนะครับ ถึงแม้น้องจะไม่ได้มีกระแสในเรื่องของผลงานมากแต่อย่างใดนะฮะแต่เธอก็ติด senbatsu ต่อเนื่องนะครับ ทุกซิงเกิลเธอก็ติดหมดนะฮะรวมถึงได้มีส่วนร่วมในอัลบั้มที่ 1 ด้วยนั่นเองนะก็ติดตามกันต่อไปว่าจะมีผลงานหรือได้รับโอกาสอะไรในอนาคตนะฮะสำหรับน้องนีนี่มากันที่อันดับที่ 5 แล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องพิมพ์ด้วยนะครับ กับยอดผู้ติดตามก็ 109,000 กว่าคนนะครับ น้องพิมพ์นี้ก็ top form มาตั้งแต่แรก ๆ ที่เธอเข้าวงมาเลยนะฮะจากยอดการสนับสนุนต่างๆนะฮะที่มีอย่างท่วมท้นนะฮะก็ส่งผลให้น้องพิมพ์นี้ก็ได้รับโอกาสต่างๆ มากมาย ประเดิมเลยกับการติด senbatsu ในเพลงฮาชิเระเพนกวินนะครับวิ่งไปสิเพนกวินจากการที่เธอได้ติดอันดับนะฮะเลือกตั้งของซิงเกิลที่ 9 ก็ทำให้มีผลงานเพลงกับพี่ๆ BNK48 ด้วยนะฮะ แล้วก็ส่งผลให้เธอเนี่ยติดเซม Melon Juice นะครับมะลิด้วยนะฮะ แล้วก็อัลบั้มหนึ่งล่าสุด เธอก็ได้มีผลงานแล้วก็ได้มีส่วนร่วมด้วยนั่นเองนะฮะ ดังนั้นนะฮะการสนับสนุนจากแฟนคลับนี่ก็ถือว่ามีผลมากๆเลยนะ ก็จะส่งผลให้เมมคนนั้น มีผลงานต่อๆไปให้เราได้รับชมกันนั่นเอง ไปกันต่อกับอันดับที่ 4 กันแล้วนะฮะ อันดับที่ 4 นี่ก็ไม่น่าจะเกินคาดนะครับสำหรับน้องคนนี้นะฮะเธอก็มีคนที่ชื่นชอบนะฮะติดตามมาอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวสำหรับน้องแชมพูนะครับในส่วนของผู้ติดตามนี่ก็มากเลยทีเดียวนะฮะ 110,000 กับอีก 3,000 กว่าคนนะครับผมก็ถือว่าเป็น member ที่ได้รับความนิยมสูงขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะฮะแล้วก็ได้รับโอกาสมาอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับผลงานแรกใน CGM นะฮะก็คือ senbatsu เพลงรองเส้นทางของผู้ใหญ่นะครับผมแล้วก็ติด senbatsu เพลงมะลิด้วยนั่นเองในซิงเกิลที่ 3 นะฮะแล้วก็ล่าสุดนะครับได้รับโอกาสกับการเป็นเซนเตอร์อัลบั้มที่ 1 AM Pressure ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาอีกขั้นหนึ่งนะฮะของน้องแชมพูและก็เชื่อว่าเธอจะพัฒนาอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆอีกนะฮะก็แน่นอนว่าน้องแชมพูเนี่ยจะต้องได้รับโอกาสที่มากกว่านี้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะฮะและต่อไปก็จะเป็นอันดับที่ 3 นะครับก็ไม่ต้องสืบนะฮะว่าน่าจะเป็นใคร แน่นอนนะครับอันดับ 3 คนนี้ก็คว้าไปครองนะครับคณิ้งนั่นเองนะฮะ ผู้ติดตามก็สูงมากๆนะครับ 116,000 กว่าผู้ติดตามนะครับสำหรับการติด senbatsu นะครับก็แน่นอนฮะติด senbatsu ต่อเนื่องทุกซิงเกิลนะครับรวมถึงผลงานล่าสุดอัลบั้มที่ 1 AM Pressure ก็ติด senbatsu ด้วยนั่นเองแต่ว่าที่เหนือกว่านั้นก็คือการเป็นเซนเตอร์ 2 ครั้งนะครับทั้งซิงเกิลมะลิแล้วก็ซิงเกิล Melon Juice คู่กับน้องสิตานั่นเองนะฮะและด้วยความนิยมของเธอนะฮะก็แน่นอนฮะส่งผลให้ติด senbatsu ในงานเลือกตั้งซิงเกิลที่ 9 นะฮะของ BNK48 ก็คือเพลง Wink 3 ครั้งนั่นเองนะฮะก็มีผลงานนี้ด้วยสำหรับน้องคันนิ้งนะฮะและเชื่อว่าความนิยมของน้องคันนิ้งนะฮะก็จะอยู่ยงคงกระพันแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะเอาละครับสำหรับอันดับที่ 2 กับอันดับที่ 1 ก็แน่นอนนะครับก็จะต้องเป็น member ที่มีฐานแฟนจาก BNK48 เดิมอยู่แล้วนะฮะแต่เรามาดูอันดับ 2 นะครับอันดับที่ 2 ก็คือออมนั่นเองนะครับกับผู้ติดตามนะฮะ 208,000 คนแล้วนะตอนนี้ออมก็มีผลงานโดดเด่นมาตั้งแต่ซิงเกิลที่ 4 นะครับกับการติด senbatsu เพลงคิมิวะเมโลดี้นั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นผลงานหลักที่มี member รุ่นที่ 2 เข้ามาติดนะฮะก็ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับออมนะฮะแล้วก็ในงานเลือกตั้งซิงเกิลที่ 9 นะฮะก็ได้รับโอกาสกับเพลงวิ่งไปสิเพนกวินนะครับก็ได้ติด senbatsu จากการโหวตของแฟนคลับนั่นเองและสำหรับผลงานหลักของ CGM48 นะก็ติด senbatsu ต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงอัลบั้มที่ 1 ล่าสุดด้วยผลงานใน CGM นะฮะที่ออมก็มีโอกาสได้เป็นเซนเตอร์ด้วยก็คือเพลงรองนะฮะในซิงเกิล Melon Juice นะฮะดาเลกาโนตาเมนี่นะฮะเพื่อใครสักคนนั่นเองนะครับก็เป็นเพลงรองที่ออมได้รับโอกาสกับการเป็นเซนเตอร์นะฮะและก็อันดับหนึ่งนะครับก็เป็นที่แน่นอนนะครับอิซูรินะนั่นเองนะครับคว้าอันดับที่ 1 ไปกับผู้ติดตาม 246,000 กว่าคนนะครับลีนาก็มีผลงานที่ตัวเองได้ติด senbatsu นะฮะก็เพลงคุกกี้เสียงทายตั้งแต่นู้นเลยนะฮะผลงานสุดท้ายในนาม BNK48 ก็คือการเป็นเซนเตอร์เพลง Reborn นั่นเองนะฮะในอัลบั้มที่ 2ของ BNK48 ส่วนงานเลือกตั้งนะครับก็จะมีในซิงเกิลที่ 6 นะฮะเพลงก็เพราะว่าชอบเธอนะครับก็ได้ติด senbatsu จากงานเลือกตั้งของ BNK ครั้งแรกส่วนในครั้งที่2นะครับกับซิงเกิลที่ 9 ก็จะมีเพลงวิ่งไปสิเพนกวินส่วนในเรื่องของการติด senbatsu นะครับเธอก็ติด senbatsu ทุกๆซิงเกิลนะฮะแต่ว่าในอัลบั้มที่1นะฮะลีนาก็ไม่ได้ติดนะฮะเนื่องจากว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับ member คนอื่นได้ขึ้นมาติดบ้างนะครับแล้วก็ลีนาก็จะคอยมอนิเตอร์นะฮะ member ที่ได้เป็น senbatsu นะฮะดูความก้าวหน้าดูพัฒนาได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองและนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับ 10 อันดับแรกนะฮะแต่ว่าผมจะขอเพิ่มอีก 2 อันดับไปด้วยนะฮะก็คืออันดับที่ 11 กับ 12 เนื่องจากว่าอาจจะมีคุณผู้ชมนะฮะอยากจะดู 10 อันดับที่เป็น member CGM48 แบบ pure ๆไปเลยก็คือว่าไม่ได้มีฐานเดิมจาก BNK48 นะฮะ 10 อันดับที่แท้จริงจะมีใครบ้างนะครับขอดูอันดับที่ 12 นะครับผมอันดับ 12 นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับนีน่าด้วยนะครับผมผู้ติดตาม 78,000 คนนะครับสำหรับนีน่านะครับเธอก็มีผลงานการติด senbatsu มาก็หลายซิงเกิลนะฮะซิงเกิลที่ 1 เธอก็ติด senbatsu นะครับแล้วก็ได้เป็นเซนเตอร์เพลงรองเส้นทางของผู้ใหญ่คู่กับน้องปิ๊งนั่นเองแล้วก็ได้รับโอกาสในงานจังเก้นทัวร์นาเมนต์นะครับก็ได้ติด senbatsu เพลง Warota People ด้วยนะฮะกับ BNK48 นั่นเองแล้วก็ซิงเกิลมะลิด้วยนะฮะเธอก็เป็น senbatsu นะครับแต่ว่าอัลบั้มที่ 1 ก็ไม่ได้ติดนะแล้วก็เราจะปิดท้ายกับอันดับที่ 11 นั่นเองนะฮะนี่เป็นการปิดท้ายจริงๆคืออันดับที่ 11 ของเราน้องเจดานะครับยินดีด้วยกับน้องนะฮะกับผู้ติดตามนะฮะ 79,000 คนเลยทีเดียวน่าสนใจนะฮะน้องเจดาก็มีผลงานที่ตัวเองติด senbatsu อยู่บ้างนะครับอย่างเพลงรองเส้นทางของผู้ใหญ่เพลงนี้ก็จะมีน้องเจดาด้วยแล้วก็จะเป็นการติดเพลงหลักครั้งแรกติดในซิงเกิลครั้งแรกก็คือมะลินั่นเองก็ถือว่าเป็นผลงานที่มีค่ากับน้องเจดามากๆเลยนะครับผมและนี่ก็คือทั้ง 10 อันดับนะครับที่เราได้นำมาจัดอันดับกันในวันนี้นะฮะสำหรับผู้ติดตามใน Facebook Page นะฮะก็ไม่รู้ว่าตรงใจคุณผู้ชมหรือไม่นะฮะและในตอนนี้ทางวงก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะฮะก็คือ อัลบั้มที่1นะครับก็กำลังจะเปิด pre-order กันแล้วนะฮะก็จะเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วนะสำหรับการทำอัลบั้มนะครับก็จะมีงาน Two Shot นะครับที่จะจัดขึ้นน่าสนใจตรงที่ว่างาน Two Shot ในครั้งนี้จะเป็นรูปแบบของการเซลฟี่ต้องรอติดตามเลยว่าจะเซลฟี่กันยังไงนะจะสนุกสนานกันขนาดไหนสำหรับงานก็จะจัดกันวันที่ 12-13 มีนาคมปีหน้านะที่เชียงใหม่ฮอลล์เซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตนั่นเอง อันนี้ก็เป็นกำหนดการเบื้องต้นที่ประกาศมาก่อน ถ้าสถานการณ์ยังคงปกติดีนะฮะแต่ว่าในอนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นการเลื่อนออกเลื่อนเข้านะครับก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของโควิด -19 แล้วก็มาตรการที่มาจากรัฐบาลนะฮะนอกจากการประกาศ pre-order อัลบั้มที่ 1 ก็จะมีงานจับมือนะครับก็จะเป็นงานจับมือที่คุณสามารถใช้บัตรทั้ง Melon Juice ก็ได้นะฮะใครที่ดองไว้ไม่ได้ใช้นะครับก็เตรียมมาใช้ในงานครั้งนี้ จะได้ใช้ร่วมกับบัตรจับมือมะลินะครับวันที่ 19 ถึง 20 กุมภาพันธ์ปีหน้าเช่นเดียวกัน สถานที่ก็ที่เดียวกันนะครับสำหรับชาวกรุงเทพมหานครก็รอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะว่าจะมีบอกวันที่หรือว่าสถานที่มาเมื่อไหร่นะฮะหรืออาจจะไม่มีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะก็ต้องลุ้นแล้วก็รอติดตามกันต่อไป แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนนะฮะอัลบั้มที่ 1 ของ CGM48 ด้วยนะฮะก็เดินทางกันมาถึงอัลบั้มที่ 1 แล้วนะฮะ2 ปีของวงนะครับสนับสนุนน้องกันต่อไปนะฮะคามิโอชิของคุณผู้ชมนะฮะติดท็อป 10 ผู้ติดตามสูงสุดหรือเปล่านะแล้วก็คุณคามิโอชิใครก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่กับรายการถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ